อาชีพหนึ่งที่แลดูบ่ได้มีหน้ามีตาอย่างเนาะแต่ว่าอิ่มท้องเนาะพี่น้องแล้วก็ได้ขายมีรายได้ทุกอย่างเนาะจ้าสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องป้าอ้วนค่ะวันนี้คนที่อยู่ข้างๆนี่ไม่ใช่ใครนะคะคุณอาค่ะอ่าอาบุภานะคะเป็นอาของป้าอ้วนเองนะคะเป็นเกษตรผสมผสานนะคะจ้า
สวัสดีค่ะ
จ้านี่เป็นคุณอาค่ะนี่คือกันบ่อากันลัน <laughs> เพิ่นเฮ็ดเกษตรผสมผสานเนาะค่ะไปเบิ่งกันเนาะว่าในสวนเพิ่นเนี่ยเฮ็ดอิหยังแด่เนาะค่ะไปเบิ่งกันเลยค่ะ
เปิดอันนั้นอยู่
ไปเลยค่ะอ่านี่ต้นหยังค่ะเนี่ย
ต้นมักลิ้นไม้บ้านเขาเอิญเนาะคนไทยเขาเอิญไอ
เพกาบ่
เพกาก็ใช่
นี่พี่น้อง
ไล่อันไล่น้ำ
เป็นบักแข้ง ค่ะเนาะ
แกงขมไล่น้ำ
ไล่น้ำ
นี่คือซ้ำผักหวานบ้านเอางามันซ้ำ
เนี่ยบ่
เออเด็ดงามันซ้ำนะผักหวาน
โอ้ผักหวานเนาะพี่น้อง
ผักหวานบ้าน
น้องเอ้ยคุณน่ะ
ใบสมปอนอันนี้ก็คือถั่วพูมี <laughs> นี่ผักขั้นจอง
นี่ผักกันจ่องบ่เนี่ยอ่ะ
เออ
โอ้
น้ำท่วมไว้นี่
อาดบักฮุงมาดกเนาะอ่ะเนาะ
อันนี้อันนี้บักฮุงคอแล่นน่ะ
เดี๋ยว
ไปอาสิผ้ายางไปเบิ้ง
ผักยังเนี่ยอ่ะ
ผักหอมแพ้ว
ป้าโถได้เก็บขายบ่เนี่ยอ่ะ
ขายซุมืออยู่บ้านพี่บ้าน
อืมขาย
ฝากเพิ่นขายผ้าเบิ้งพริกเบิ้งผัก
อืมหลายคักพี่น้องเอ้ยพริกนะจ้าป้าดกดกดกพี่น้องเอ้ยคักคักคัก
ผักแป้น
ภาษาไทย
ภาคกลางเอิ้นกุ้ยช่ายเนาะป้าโถผู้ใดมักผัดไทยเด้อพี่น้องเอ้ยกินกับผัดไทยแซ่บๆเด้อเนี่ยคักขนาดป้าพี่น้องเอ้ยผักกูดพี่น้อง
มาเบิ่งเด้อ อันนี้คือหมักมะลาขี้นกอันนี้คือคือต้นหวานหวานหวานแก้ปวดแขวผู้ใดปวดแขวแม่งแขวโกนมาเอาไปใส่นี่เศร้าจัดปัดต้นขี้มินขาวเอาไปพัดไปแกงได้จ้ะอันนี้มันเกี่ยว
พอไก่มีหัวไป
มีแล้วเพราะว่าเขาสากเขานี่ก็สิได้ก้นแล้วได้เก็บ
อืม
มันเกี่ยวดำใส่ดำ
อันนี้เป็นขิงเนาะจ้ะพี่น้องอือหือ ข้างหลังนี่เป็นใบชะพูเนาะจ้าหรือว่าผักอีเลิศเนาะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวนะ อันนี้ต้นหยังอ่ะ
ต้นสะคานเคีย
เอาไปเอาไปเฮ็ดหยังกิน
เอาไปใส่ออมแบบพวกอ้อมหวายอ้อมเนี่ย
นี่อามีความสุขบ่จ้า
มีความสุขบ่อยากอยู่บ้านเฮาอยากมาอยู่หัวอยู่สวนอยากปลูกดอกตอกดอกไม้อยากเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ที่ละชีวิตอาเนี่ยบ่ท้ออาอยากเฮ็ดหลาย
อืม
มีความสุข
รายได้เป็นจั่งใดจ้าอา
ก็บ่ขาดมื้อละเก้าสิบบาท
เก้าสี่ซะห้าร้อยเนาะน้ำไฟเนาะค่ะเนาะที่เหลือก็เอาไว้อยู่ไว้กินพออยู่พอกิน ที่สำคัญบ่ต้องปลูกบ่ต้องซื้อผักแม่นบ่อา
บ่ได้ซื้อผักกินบ่ได้ซื้อปลากินไก่ก็บ่ได้ซื้อ
อืม จ้า น่ะเห็นบ่ค่ะพี่น้อง
ไข่ก็ ซื้อแหน่บ่ซื้อแหน่มันออกมาเราก็กิน
สารเฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่เฮ็ดยากบ่จ้าอา
บ่ยากจักหน่อยปลูกผักพื้นบ้านเราก็มีขี้ไก่ไปแล้วก็มีขี้เป็ดขี้ไก่เรารวมกันเอามาคลุกกับแกลบ
อืม อืม ค่ะ อืม อ
หมักืไว้เราก็เฮ็ดเป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยหมัก
ม จ้า อืม
ซั้นแล้วก็บ่ได้ซื้อ
แสดงว่าปุ๋ยเราบ่ได้ซื้อเลยแม่นบ่
บัดนี้ไปเบิ่งปุ๋ยน้ำหมักเราหัวเชื้อมาจากเกษตรนายูงเราไป วิธีเฮ็ดก็คือหัวเชื้อกับกากน้ำตาลกับมักนาด
แล้วพวกอันหญ้าขึ้นนี่อาเฮ็ดจั่งใดจ้ะ
หญ้าพวกหญ้าเหี่ยวหมูเนาะพวกตรงเรายืนอยู่นี่ล่ะ
จ้ะ
อาก็เอามีดถากไปให้ไก่ให้ห่านกินหญ้าน่ะ
อืม
อาก็ลกเอาเสียเอาอาบ่ได้เอาทิ่มอาไปให้ไก่ให้ห่านกิน
จ้ะ อืม ผสมผสานถือว่าเป็น อาชีพหนึ่งที่ แลดูบ่ได้มีหน้ามีตาหยังเนาะแต่ว่าอิ่มท้องเนาะพี่น้อง แล้วก็ได้ขายมีรายได้ทุกอย่างเนาะจ้ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะป้าอ้วนแล้วก็อาบุปผาขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนแล้วก็อาบุปผานะคะ พี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ